เกี่ยวกับ
ขนส่ง
ขนส่งเหรอ
ส่งพัสดุอะครับ
ส่ง ของอะ โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมให้รายละเอียดดีกว่า
ของอะไร
เหตุมันเกิดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับปีนี้นะครับก็คือกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้ร่วมกันพาผู้เสียหายเนี่ยไปกระทำชำเรา จากนั้นก็นำทรัพย์สินของผู้เสียหายไป นะครับจากนั้นมาแจ้งความกับทางสน.ทองหล่อครับชุดสืบสวนก็ติดตามจับกุม เมื่อเดือนที่แล้วจับได้2คนแล้วก็คือนายสันสมบูรณ์ทรัพย์แล้วก็นายบรรพตขุนทองนะครับสำหรับผู้ต้องหารายที่จับได้ปัจจุบันนี้คือนายวิทยาแท่น จังหวัดลำปาง ซึ่งเหลือผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายคือนายคุณานนท์มลินนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามตัวดำเนินคดีต่อครับ